การ confirm ความเป็นไปได้ทางการตลาด เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คือเราควรไป confirm ก่อนว่าจะทำสินค้าสิ่งนี้ออกมา จะทำบริการนี้ออกมา จะทำธุรกิจนี้ออกมา แล้วมีคนตัดสินใจจะใช้บริการหรือว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์เราใช่ไหม มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมเลยอ่ะ แล้วเขาอยากจะกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรม แล้วทำยังไงให้สามารถเรียนรู้ข้อมูลในอุตสาหกรรมนี้ได้อย่างรวดเร็ว เขาก็ใช้วิธีการอาจจะใช้บริการในส่วนของการที่ให้เราทำแผนตัว Market Feasibility ให้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังมีแนวโน้มที่เติบโตมากขึ้น ทีนี้ก็จะมีหลากหลายธุรกิจที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จในธุรกิจกันไปแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ คนที่จะเปลี่ยนสายธุรกิจ หรือเพิ่มสายธุรกิจเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม ซึ่งอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามเรากำลังพูดถึงอะไรบ้างเนอะก็คืออาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องสำอาง ธุรกิจที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ธุรกิจที่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาเครื่องมือแพทย์ สารสกัด ที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมนะ เวลาที่เราจะตัดสินใจทำเรื่องใหม่นะในสายธุรกิจเนี่ย เราจะมีกระบวนการหนึ่งที่เราเรียกว่าการทำ feasibility plan เคยได้ยินไหม ซึ่ง feasibility plan หมายถึงอะไรก็คือเป็นตัวแผนความเป็นไปได้ในทางธุรกิจ ในองค์ประกอบของการทำแผนความเป็นไปได้ในทางธุรกิจพวกนี้ครับเขาจะดูหลายมุม มีการ confirm กันทั้งในฝั่งที่เป็นความเป็นไปได้ทางด้านการตลาด ความเป็นไปได้ทางการผลิตกรณีที่จะเป็นธุรกิจผลิตเนาะ ความเป็นไปได้ในการดำเนินการ ความเป็นไปได้ในด้านอื่นๆใดๆรวมไปถึงเรื่องของทางการเงินด้วยเช่นกัน ทีนี้ไอ้รูปแบบของการทำแผนความเป็นไปได้ของโครงการพวกนี้สมัยก่อนเนี่ย อย่างนึกถึงบริษัทใหญ่ๆจะตัดสินใจทำอะไรต้องเริ่มจากการเขียนแผนก่อน เนี่ยแหละเขาก็เลยจะทำแผนลักษณะแบบนี้แหละ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะไปกับ strategy นี้ ฉันจะไปกับธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ หรือบางครั้งเนี่ยเราได้เม็ดเงินมาเป็นเม็ดเงินในการลงทุนนะ อย่างเช่นเราอยากจะศึกษาว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้มัน work จริงๆหรือเปล่านะในตลาด โปรเจกต์นี้มันมีความเป็นไปได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็จะเขียนแผนในลักษณะที่เป็นแผนความเป็นไปได้ในโครงการกันนะครับ หรือว่าเป็น Project Feasibility Plan หนึ่งในส่วนสำคัญที่จะทำให้แผนของความเป็นไปได้ของโครงการ มันถูกตัดสินใจว่าจะไปต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือเราต้อง confirm ความเป็นไปได้ในเชิงการตลาดด้วยเช่นกัน เพราะว่าโลกยุคใหม่เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจเราเริ่ม change จากในอดีตเมื่อก่อนเราเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าเป็น product centric คือมีผลิตภัณฑ์เป็นศูนย์กลาง เราย้ายจากฝั่งที่เป็น product centric เข้ามากลายไปเป็น customer centric ถูกไหม ก็คือมีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เพราะว่าการ ที่เราทำของออกมาขายเนี่ยมันมีคนทำของแบบเดียวเดียวกันนี่แหละออกมาเต็มท้องตลาดเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ผู้บริโภคอ่ะหรือคนที่เป็นผู้ซื้ออ่ะมีอำนาจในการตัดสินใจและมี power of bargaining ที่สูงกว่า โลกยุคใหม่มันก็เลยขับเคลื่อนด้วยฝั่งที่เราเรียกว่า product centric คือเราควรไป confirm ก่อนว่าจะทำสินค้าสิ่งนี้ออกมาจะทำบริการนี้ออกมาจะทำธุรกิจนี้ออกมาแล้วมีคนตัดสินใจจะใช้บริการหรือว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์เราใช่ไหม ฉะนั้นการ confirm ความเป็นไปได้ทางการตลาด เป็นเรื่องที่สำคัญมากในส่วนของการทำความเป็นไปได้ในเรื่องของการตลาดนะยกตัวอย่างเนอะอย่างเช่นโปรเจกต์หนึ่งที่เราก็มีโอกาสได้ support กับสถาบันวิจัยที่อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยเนอะ เขาก็มีการพัฒนาสารสกัด มีการจัดตั้งโรงงาน กึ่งอุตสาหกรรมก็คือสามารถ scale up ในการผลิตได้แล้วก็เอาไป commercial ได้การที่เขาลงทุนกับ facility พวกเนี้ยมากมายทั้งเครื่องจักรทั้งเขาเรียกระบบการผลิต นะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพวกเนี้ย พอเขาทำในสเกลเนี้ยอย่างสถาบันเนี้ยเขาก็มีโอกาสได้เข้ามาปรึกษาเราก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะทางฝั่งของเราเนี่ยเรามีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับทางฝั่งของผู้ซื้อหรือว่ากลุ่มที่เป็น trader ที่มาจากต่างประเทศทั้งประเทศญี่ปุ่นทั้งบราซิล หรือว่าอาจจะเป็นโซนที่เป็นประเทศทางโซนยุโรปพวกเนี้ย เราก็เข้าไปช่วย confirm ว่าตัวสินค้าในกลุ่มที่เป็นพวกสารสกัดของเขา นะครับที่มาจาก by products ของพืชสมุนไพรพวกนี้มันสามารถนำไปทำตลาดได้ไหมนะอย่างเคสเนี้ยเราก็มีการ mock up ตัว content นะที่เป็นข้อมูลอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์แล้วเพื่อ confirm ว่ามีกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจจริงก็เขาก็จะติดต่อเข้ามาการติดต่อเข้ามาในลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า lead เนาะที่ติดต่อเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเราก็มีทำการประเมินว่ากลุ่มผู้ซื้อที่มีความสนใจเขาสนใจซื้อกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าอยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะอีกกระบวนการหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการประเมินว่า จาก facility ที่มีอยู่ที่เขาสามารถผลิตได้ทำสารสกัดได้ทำสมุนไพรได้พวกนี้ถ้าสมมติว่ามันมีการ ดำเนินการผลิตจริงๆ ต้นทุนที่เกิดขึ้นจะกี่บาท ถ้าเราตั้งราคาขายเท่านี้คนจะซื้อไหม นะได้รับการยอมรับในแง่ของตัวราคาหรือมูลค่าที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะไอกระบวนการแบบนี้มันก็จะเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าเป็นการทำ market feasibility นอกเหนือจากนั้นคือเราก็ยังไปดูในมุมมองของกรณีที่ว่าถ้าของแบบนี้ที่ออกไปในท้องตลาด เมื่อเทียบกันกับคู่แข่งที่มีวางขายอยู่เรามี unique selling point อะไร ที่เป็นจุด เขาเรียกอะไรจุดขายพิเศษที่โดดเด่นกว่าเขานะเรามีอะไรที่เราสามารถไปสร้างความสามารถในการแข่งขันเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่อยู่ตามท้องตลาดแล้วถ้าสมมุติว่าเรายังมีไม่ถึงเราทำยังไงให้เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ไปได้เหนือกว่าคู่แข่ง นะในกระบวนการตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราช่วยเอามาจัดทำแผนของการทำ Market Feasibility ยกตัวอย่างให้ตัวอย่างหนึ่งก็คือบริษัทเอกชนที่มาใช้บริการเรานะก็คือเขามีแผนที่อยากจะ set up ตัว เราอาจจะบอกตัวประเภทผลิตภัณฑ์ตรงๆไม่ได้นะแต่ว่าเป็นของเหลือจากกระบวนการทางการแปรรูปเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย เขาก็ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะไอ้เจ้า by products ที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการของเขาเนี่ยที่มันเหลืออยู่ ปีปีหนึ่งอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านกิโลกรัมอย่างเงี้ยถ้า มันต้องถูกเอามาแปรรูปให้กลายไปเป็นสารมูลค่าสูงเมื่อเอาไปจำหน่ายแล้วจะได้รับการยอมรับไหมอันเนี้ยเราก็จะเข้าไปทำการ analyze ดูข้อมูลพื้นฐานที่เขามีนะแล้วก็ดูข้อมูลในเชิงของการตลาด ดู market report ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะจากนั้นเอามาทำการ analyze วิเคราะห์ผลกัน แล้วก็ อาจจะมีการทำ simulation ในเชิงการตลาดให้ดูด้วยก็คือดูโครงสร้างต้นทุนดูโครงสร้างราคาดูการเปรียบเทียบ ราคากับคู่แข่งจากนั้นก็จะออกมาเป็นแผน Market Feasibility ให้ดู แล้วก็ดูได้ว่าถ้ากรณีที่เราสามารถเข้าไปทำตลาดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาดได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมเลยอ่ะแล้วเขาอยากจะกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมแล้วทำยังไงให้ สามารถเรียนรู้ข้อมูลในอุตสาหกรรมนี้ได้อย่างรวดเร็วนะก็คือเขาก็ใช้วิธีการอาจจะใช้บริการในส่วนการที่ให้เราทำแผนตัว Market Feasibility ให้ นะครับหรือว่าใครบางคนที่อยากจะประหยัดเวลานะเขามีคนเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละนะมีทีมงานที่แบบเก่งอยู่แล้วแหละแต่เขาขาดทรัพยากรทางด้านเวลา เขาก็เข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมาปรึกษาที่ปรึกษาแล้วจากนั้นให้ที่ปรึกษาเนี่ยจัดเตรียมแผนให้เพื่อทำให้ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันต้องไปต่อคิวทำงานในภายใต้กิจการของเขาเขาอาจจะใช้เวลาแบบปีหนึ่งกว่าจะทำแผนเสร็จเนี้ยแล้วโอ้ถ้ามันปีหนึ่งมันอาจจะช้าไปแล้วทีนี้เราต้องการทำแผนแบบเร่งด่วนใช้คนในอุตสาหกรรมดำเนินการจัดการให้เลยนะก็อาจจะ shorten เวลา 2-3 เดือนก็สามารถที่จะคลอดแผนตัว Market Feasibility ได้แล้วนะครับก็จะช่วยทำให้เขาประหยัดทรัพยากรในเชิงเวลามากขึ้น นะครับซึ่งในส่วนของคนที่มีความสนใจที่อยากจะทำแผนในเรื่องของตัว Market Feasibility หรือแผนความเป็นไปได้ทางการตลาดเนี่ย แล้วอยากจะกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามซึ่งเรากำลังพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครื่องสำอางธุรกิจอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรธุรกิจสารสกัดนะยาเครื่องมือแพทย์นะหรืออาจจะเป็นอะไรใดๆที่มีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงามนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะที่อยู่ในแวดวงได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการในด้านของการทำแผนตัวนี้อยู่ครับ